บทที่ 727 อัญเชิญถังซาน เธอรู้สึกได้แม้กระทั่งว่าเบื้องหลังการประเมินการซักถามของเธอ มีมือใหญ่ที่มองไม่เห็นกำลังควบคุมแอร์และเล่นเกมอยู่ แม้แต่การมีอยู่ในระดับของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็สูญเสียไปจริงๆ ถังซานไม่พี่ซานคุณน่าทึ่งจริงๆฉันจะผ่านได้สำเร็จหรือไม่ การแสดงออกบนใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่สงบอีกต่อไป แต่อยู่ในสภาพมืดมนถึงแม้ว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลจะเข้ามาและจากไปเพียงชั่วขณะเท่านั้นที่ตำแหน่งของเขาสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด จักรพรรดิปีศาจแมมมอธและจักรพรรดิปีศาจแยกนภาที่โหวตคัดค้านล้วนมีสีหน้าแสดงอารมณ์ออกมาบ้าง การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในนามจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่นั้นแข็งแกร่งที่สุดในราชสำนักบรรพบุรุษทั้งหมด ผู้พูดที่แท้จริงแม้ว่าเขาจะดูแลจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มาโดยตลอด แต่ก็ไม่มีใครสามารถเพิกเฉยต่อความคิดเห็นของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ได้ ท้ายที่สุดแล้วชื่อเสียงดั้งเดิมก็ถูกแสดงออกมาอย่างสมบูรณ์ คนที่แข็งแกร่งเกือบทั้งหมดในปัจจุบันถูกเธอกดและถูลงกับพื้น มันน่ากลัวจริงๆแน่นอนว่ารุ่นน้องอย่างจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลไม่ได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา เพราะเขาไม่มีคุณสมบัติดังกล่าว ผ่านขั้นตอนที่2ขององค์การซักถาม ตามด้วยขั้นตอนที่3ขององค์การซักถาม คุณจะได้รับบัพติศมาตามเจตจำนงของศาลบรรพบุรุษ หลังจากผ่านบัพติศมาคุณจะกลายเป็นเจ้าเมืองเคอรี่อย่างเป็นทางการ เสียงของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดูสงบ แต่ดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อย การประเมินครั้งที่3ของศาลบรรพบุรุษแตกต่างจากการประเมิน2ครั้งแรก เพื่อความชัดเจนการประเมิน2ครั้งแรกเป็นการทดสอบมากกว่าสำหรับเจ้าของเมือง ในขณะที่การประเมินครั้งที่3นั้นแม่นยำกว่าในการกล่าวว่าควรเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของเมือง เจ้าของเมือง บัพติศมาตามเจตจำนงของศาลบรรพบุรุษสามารถเริ่มต้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับการยอมรับจากจักรพรรดิเท่านั้น ในกระบวนการนี้เทียบเท่ากับการชำระล้างร่างกายและจิตสำนึก และฉีดลมปราณและพลังของลานบ้านบรรพบุรุษเอง เปิดใช้งานเพื่อปลดล็อกศักยภาพที่มากขึ้น เป็นประโยชน์แก่จักรพรรดิหลายพระองค์ หรือในแง่หนึ่งหลังจากผ่านการทดสอบ2ระดับแรกแล้ว การซักถามก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ระดับสุดท้ายคือการใช้ประโยชน์และผ่านฉาก จากนั้นคุณสามารถสืบทอดตำแหน่งของเจ้าเมืองได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามหลังจากได้ยินคำพูดของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์การแสดงออกของเหมยกงจือก็กลายเป็นเรื่องจริงจัง เพราะเธอจำได้ชัดเจนว่าใบหน้าของถังซานนั้นจริงจังที่สุดเมื่อเขาพูดถึงขั้นตอนที่3กับเธอ สำหรับเจ้าเมืองคนอื่นๆนี่อาจเป็นเพียงฉากที่ผ่านไปเป็นเพียงบัพติศมาธรรมดาธรรมดาแต่สำหรับเหมยกงจื่อมันไม่ง่ายเลยระดับนี้น่าจะเป็นระดับที่อันตรายที่สุดเพราะผู้ควบคุมระดับนี้คือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ มีเพียงเจ้าแห่งโชคชะตาเท่านั้นที่สามารถระดมความประสงค์ของศาลบรรพบุรุษหรือเจตจำนงของบรรพบุรุษในสภาศาลบรรพบุรุษนี่คือสิ่งที่แม้แต่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลก็ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ แม้ว่าจะอยู่ในคำให้การของจักรพรรดิหลายองค์แต่ข้าเกรงว่าจะไม่มีใครมองเห็นได้อย่างแท้จริงว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ต้องการทำอะไรในฐานะเจ้าแห่งโชคชะตา ดังนั้นถังซานจึงบอกเหมยกงจือว่าเขาต้องรักษาระดับนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงมากที่สุด และในเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเคลื่อนไหวด้วย ดังนั้นเมื่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวว่าระดับที่3กำลังจะเริ่มต้น เหมยกงจือรู้สึกประหม่าโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กวาดไปทั่วจักรพรรดิและโบกมือของเขาเสาทั้งหมดของจักรพรรดิในราชสำนักทั้งหมดก็สว่างขึ้นในทันใด แต่ละเสาจักรพรรดิสวรรค์ส่องแสงด้วยสีต่างกัน มีความวาวต่างกันและพ่นลมหายใจต่างกัน เสาจักรพรรดิที่มีจักรพรรดินั่งอยู่บนที่นั่งนั้นสว่างกว่า และเสาจักรพรรดิที่ไม่มีจักรพรรดิก็มีลมหายใจแบบเดียวกัน นี่คือลมหายใจที่จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ในอดีตหลงเหลือไว้ และเป็นที่มาของเจตจำนงของราชสำนักด้วย เจตจำนงที่เรียกว่าศาลบรรพบุรุษเป็นเจตจำนงทั่วไปของจักรพรรดิทั้งหมด และยังเป็นการมีส่วนร่วมของจักรพรรดิทั้งหมดต่อศาลบรรพบุรุษด้วย ในเวลานี้ภายใต้แรงบันดาลใจของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ พลังงานภายในสภาศาลบรรพบุรุษก็เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน แอลมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจักรพรรดิปีศาจเสือขาวและจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลต่างก็มุ่งความสนใจไปที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ พวกเขายังเข้าใจด้วยว่าในขั้นตอนนี้ ภายใต้การควบคุมของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ถ้าเขาต้องการวิธีการบางอย่างจริงๆก็ยากที่จะมองเห็นดังนั้นพวกเขาจึงต้องใช้ความระมัดระวังก่อนที่จะเกิดขึ้น เมื่อจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ดำเนินการพวกเขาจะไม่เคยลังเลที่จะดำเนินการ อย่างไรก็ตามแม้พวกเขาจะค่อนข้างผ่อนคลายในขณะนี้ จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏตัวและจำเหมยกงจือได้ ราวกับว่าเธอเป็นคำพูดสุดท้ายและจำเธอได้ว่าเป็นเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่ อย่างไรก็ตามในราชสำนักบรรพบุรุษการดำรงอยู่ของความกล้าหาญที่จะขัดต่อเจตจำนงของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลนั้นไม่มีอยู่ในตัวมันเอง รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะฟื้นความสงบก่อนหน้านี้อย่างสมบูรณ์ พลังงานที่เพิ่มขึ้นในสภาเริ่มหมุนรอบสภาทั้งหมดอย่างเงียบๆในสายตาของเหมยกงจือแถบแสงสีเริ่มปรากฏขึ้นรอบๆตัวของเขาซึ่งเป็นการมีอยู่ของส่วนผสมของพลังงานต่างๆของเจตจำนงของศาลบรรพบุรุษทั้งหมด เมื่อพลังงานเหล่านี้ไหลผ่านร่างกายของเธอ ส่วนหนึ่งของพลังงานเหล่านี้จะถูกรวมเข้ากับร่างกายของเธอโดยธรรมชาติ และในกระบวนการผ่านร่างกายของเธอ เธอจะได้รับอนุญาตให้ดูดซับส่วนหนึ่งโดยธรรมชาติ ในการต่อสู้และการปะทะครั้งก่อน การบริโภคของเหมยกงจื่อยังคงไม่เล็กน้อย เมื่อพิธีล้างบาปตามเจตจำนงของศาลบรรพบุรุษเริ่มขึ้น เธอรู้สึกประหลาดใจที่รู้สึกว่าการบริโภคครั้งก่อนของเธอฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และแม้แต่จิตสำนึกของเธอก็ดูเหมือนจะดีขึ้นและฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในระหว่างการรับบัพติศมาตามความประสงค์ของศาลบรรพบุรุษ มันทำให้สภาพร่างกายของเธอดีขึ้นกว่าเดิม นี่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่า เหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะงงเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เลิกปราบปรามจริงๆ และเขาจะปล่อยให้เขาผ่านการทดสอบและกลายเป็นเจ้าเมืองของเมืองเคอรี่หรือไม่ ความคิดแอร์วบเข้ามาในหัวของเธอแต่ในชั่วพริบตาต่อมาเธอตื่นขึ้นและหลับตาลงโดยไม่ลังเล จิตสำนึกถูกแช่อยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของพระเจ้าทันที และใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อสัมผัสเจตนาของดาบของดาบอาชูรา เช่นเดียวกับการสะบัดนิ้วบนกระดูกสันหลังของดาบ เธอส่งเสียงที่คมชัดซึ่งมีเพียงเธอเท่านั้นที่ได้ยิน ทันทีที่เสียงหึงปรากฏขึ้นเหมยกงจือก็ตกตะลึงและสติทั้งหมดของเขาสั่นไหวในทันที ทำให้แถบแสงสีที่ผ่านรอบร่างของนางดูนิ่งเล็กน้อย และในขณะนี้เหมยกงจือก็พบปัญหาบางอย่าง แม้ว่าเจตนาของดาบของอาชูราเขย่าทะเลแห่งสติ แต่พลังงานที่นำมาจากแถบแสงสียังคงผสานเข้ากับจิตสำนึกของเขาเอง ถูกต้องมีการบูรณาการอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับพลังแห่งเลือดของเขาเอง ยังถูกบูรณาการกล่าวคือแม้ว่าเธอจะไม่ได้ริเริ่มที่จะดูดซับเจตจำนงของศาลบรรพบุรุษจะยังคงรวมเข้ากับร่างกายของเธอและกลายเป็นความแข็งแกร่งของเธอเอง ดวงตาของเหมยกงจือหดตัวเธออาจเข้าใจว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์กำลังจะทำอะไร สวนนรก ถังซานนั่งไขว่ห้างอย่างเงียบๆบนดอกไม้สีฟ้าขนาดใหญ่แต่ในขณะนี้พื้นผิวของดอกไม้ขนาดใหญ่นี้มีรัศมีสีดำและสีขาว รักษาสมดุลและโยกเยก ตรงหน้าดอกไม้ดอกใหญ่นี้คือโลกสีขาว สวรรค์ในนรก ถังซานนั่งสมาธิอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน เขารอคอยอย่างเงียบๆรอการมาถึงของช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด แต่ในขณะนี้สติของเขาสั่นอย่างรุนแรงและถังซานก็ลืมตาขึ้นแทบจะในจิตใต้สำนึก เสียง บาส ที่ดังก้องกังวานในจิตใจของเขา และดวงตาของถังซานก็จดจ่อและเคร่งขรึมในทันที เขารู้ว่าเวลาการแสดงของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น จากนี้ไปเขาจะไม่สามารถทำผิดครึ่งแต้มได้ เมื่อเขาทำผิดมันจะเป็นความตายของตัวเองและเหมยกงจือ ตอนที่ 728 เริ่มกันเลย ภัยพิบัติของฉัน เขาได้ตัดสินไว้แล้วว่าเหมยกงจื่อที่ลึกลงไปในราชสำนักบรรพบุรุษจะตัดขาดการติดต่อกับเขา ดังนั้นเขาได้ตกลงกับเหมยกงจื่อในตอนแรกแล้ว เมื่อไปถึงระดับสุดท้ายของเหมยกงจื่อ หรือเมื่อใดก็ตามที่เขาพบกับอันตรายร้ายแรง เพียงแค่ใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อสะบัดเจตนาดาบของอาชูราเอ็กซ์คาลิเบอร์ ดาบอาชูราเป็นสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุดระหว่างพวกเขา และสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดนี้อยู่ใกล้กันทั้งคู่ แม้ว่าตอนนี้มันได้รวมเข้ากับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเหมยกงจือแล้ว เมื่อเหมยกงจือกระตุ้นมันจริงๆถังซานก็ยังรู้สึกได้ทันทีแม้ว่าเขาจะไม่สัมผัสถึงเจตจำนงของเหมยกงจือ ตราบใดที่มีสัญญาณนี้มันจะส่งผลกระทบต่อถังซาน เขากระโดดขึ้นและก้าวออกจากความว่างเปล่า ถังซานได้ข้ามพรมแดนระหว่างนรกและสวรรค์และเข้าสู่สวนสวรรค์แล้ว ฉันมาถึงหัวใจดอกไม้ที่คุ้นเคยด้วยเมล็ดบัวขนาดใหญ่ ทันใดนั้นถังซานก็รู้สึกถึงโชคอันล้นหลามที่พุ่งเข้ามาหาเขาทันที สนามที่ดีและไม่ดีของเขาไม่จำเป็นต้องได้รับการกระตุ้นเลย เขาจะปลดปล่อยตัวเองทันทีดูดซับรัศมีแห่งโชคและผสมผสานเข้ากับตัวเขาเอง ข้างหลังถังซานรูม่านตาแนวตั้งขนาดใหญ่ค่อยๆโผล่ออกมาและในขณะเดียวกันก็มีรัศมีปีศาจหกหางสั่นไหว นี่คือขอบเขตของจิ้งจอกสวรรค์ในปัจจุบันของถังซานซึ่งเป็นสถานะของอันดับที่ 9 แต่ไม่ใช่จุดสูงสุดในขณะนี้ขอบเขตของมันก็เริ่มดีขึ้นอย่างรวดเร็วโดยอาศัยการดูดซับพลังแห่งโชคด้วยตาพยัญชนะ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของถังซานและเขานั่งลงบนจุดที่คุกเข่า ในดวงตาของเขามีความสุขใสเล็กน้อย รอวันนี้เขารอเป็นเวลานานๆตราบเท่าที่เขาสามารถผ่านระดับที่อยู่ข้างหน้าเขาได้จากนั้นทะเลก็กว้างมากและปลาก็กระโดดและท้องฟ้าก็สูงและนกก็บินไป หากเจ้าต้องการคุกคามชีวิตของเขาและเหมยกงจืออีกครั้ง มันต้องยากยิ่งกว่านี้อีก พลังของสายเลือดในร่างกายทำงานด้วยตัวมันเอง และในจุดตันเถียนเครื่องหมายของสายเลือดก็ฉายแสงทีละจุด อันดับแรกในการจัดอันดับยังคงเป็นร่างทองคำ ซึ่งเป็นสายเลือดที่ยอดเยี่ยมซึ่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดอย่างมั่นคง จากนั้นก็มีจิ้งจอกสวรรค์แม้ว่าจิ้งจอกสวรรค์จะไม่ใช่จุดสูงสุดของลำดับที่ 9 แต่ก็ยังมีเสถียรภาพอย่างมากในตำแหน่งที่ 2 โดยเฉพาะอย่างยิ่งดูดซับพลังแห่งโชคที่อยู่ข้างหน้าและเปล่งประกายแวววาวณขณะนี้ จากนั้นการแปลงรูปนกยูง การแปลงสิงโตพยัคฆ์ การแปลงมังกรลม จักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน การแปลงกาลอวกาศและการแปลงคริสตัลในตำแหน่งสุดท้ายก็มาถึง ทุกรอยประทับปลดปล่อยความเฉลียวฉลาดอันวิจิตร พูดจริงๆมีเพียงเวลาและพื้นที่เท่านั้นที่อ่อนแอลงเพราะเป็นสายเลือดรองเพียงสายเดียว นอกจากการเปลี่ยนแปลงของเทพอสูรทั้ง 8 แล้ว 1 ใน 9 ตำแหน่งของถังซานในขณะนี้ยังว่างอยู่ ตำแหน่งที่ว่างนี้ยังมีแสงจางๆออกมาด้วยแต่เนื่องจากการมีอยู่ของมันดูเหมือนว่าจะบ่งบอกว่ายังไม่สมบูรณ์ แต่ในเวลานี้ภายในถังซานกลุ่มของแสงสีแดงทองถูกดึงดูดเข้าหาตำแหน่งของแบรนด์สุดท้าย ใช่ตอนนี้ถังซานต้องการหลอมรวมการแปลงร่างของเทพเจ้าอสูรรุ่นที่ 9 สำหรับตัวเขาเอง เติมเต็มแบรนด์การเปลี่ยนแปลงเทพเจ้าอสูรทั้ง 9 ของเขาทั้งหมด เขาต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในช่วงพีคของเขา ก่อนหน้านี้ฉันไม่กล้าที่จะบูรณาการ เพราะว่าฉันกลัวที่จะทะลุจุดสูงสุดและดึงดูดภัยพิบัติ แต่ตอนนี้ฉันไม่สนใจมันอีกต่อไปแล้ว ด้วยหน้าปกของสวนสวรรค์และพรแห่งความโชคดี มหันตภัยสวรรค์จะไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาในช่วงเวลาสั้นๆและเหมาะสมที่สุดที่จะไปให้ไกลกว่า100 ฟุต กลุ่มแสงสีแดงทองตกลงไปในแบรนด์เกือบจะในทันที และในชั่วพริบตาต่อมาทั้งแบรนด์ก็ระเบิดเป็นประกายสีแดงทองเป็นประกาย แสงที่ลุกโชติช่วงดูเหมือนจะครอบครองจุดตันเถียนทั้งหมด และในเวลานี้รอยประทับอีก8รอยก็ปล่อยแสงเจิดจ้าออกมาพร้อมๆกันแทบจะในทันทีที่กดทับเปลวไฟสีแดงสีทองกลับเข้าไปในรอยประทับเดิม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังซานแบรนด์ที่9ที่รวมตัวกันในเวลานี้ก็เป็นสายเลือดระดับแรก แต่เขามีสายเลือดระดับแรกอยู่แล้วในร่างกายของเขามากมาย และเขายังมีสายเลือดสุดยอดของร่างทองคำ เขาจะอนุญาตได้อย่างไรนี้ต่อมาถังซานนำลังชาร์จไปข้างหน้า การปราบปรามที่ครอบคลุมทำให้ผู้ที่มาใส่เงียบลงอย่างรวดเร็ว และใช้เวลาหายใจเพียงไม่กี่ครั้งเพื่อให้พอดีกับตันเถียน ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นการหลอมรวมการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วที่สุดขององค์การแปลงร่างอสูรทั้ง9ของถังซานภายใต้พรของสองขั้วแห่งความดีและความชั่วและสวนสวรรค์และถูกกดขี่ด้วยพลังอันทรงพลังที่หาที่เปรียบมิได้แบรนด์นี้ไม่สามารถต้านทานอะไรได้เลย รอยประทับทั้ง9มารวมกันและแผ่นหลังของถังซานก็ค่อยๆสว่างขึ้นด้วยแสง รังสีแสงทั้ง9กลุ่มซึ่งมี9สี เป็นตัวแทนของแบรนด์ในสายเลือดทั้ง9และยังเป็นตัวแทนของอำนาจอีกด้วย ถังซานรู้สึกได้ชัดเจนว่าร่างกายของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย แม้แต่ในพาราไดซ์การ์เด้นออร่าของตัวเองก็ไม่สามารถระงับได้ ถังซานลืมตาขึ้นโดยไม่หยุดพักหรือรอสักครู่ และในขณะนี้แสงสีแดงเข้มและรัศมีสีน้ำเงินเข้มก็ส่องประกายในดวงตาของเขาตามลำดับ มันถูกสูดดมเข้าไปในร่างกายของเขาแล้ว แอร์ละลมหายใจหยินสู่หยางที่เตรียมไว้เป็นเวลานานก็ลดลง และภายใต้แรงฉุดของเขาโดยตรงมันถูกฉีดเข้าไปในสายเลือดของจักรพรรดิสีน้ำเงินเงิน ใช่นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะก้าวข้ามหายนะ เขาต้องการที่จะอยู่ที่นี่โดยใช้ประโยชน์จากโอกาสที่จะก้าวข้ามหายนะ เพื่อรวมจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินของเขาเข้ากับระดับสายเลือดสุดยอด เมื่อสีน้ำเงินเข้มและสีแดงเข้มถูกฉีดเข้าไปในจักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน กระแสน้ำมนต์หยินและหยางที่มั่นคงรอบๆจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินก็ระเบิดแทบจะในทันที หยินและหยางฉีที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมา และในขณะนั้นแม้แต่รอยประทับทั้งหมดรวมถึงร่างทองคำก็ดูเหมือนจะจางลงมาก ดอกไม้สวรรค์ขนาดใหญ่ภายใต้ถังซานก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง และเมล็ดบัวทั้งหมดก็สั่นเล็กน้อย ในเวลาต่อมาสีแดงและสีน้ำเงินในดวงตาของถังซานก็หายไปพร้อมๆกันความเจ็บปวดครั้งใหญ่ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงคำรามออกมา อะไร เมื่อเสียงคำรามปรากฏขึ้นทั่วร่างของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ และแสงสีทองเจิดจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นลำแสงสีทองขนาดใหญ่ที่พุ่งตรงสู่ท้องฟ้า ในขณะนี้ถังซานไม่ได้มีข้อกังขาใดๆเกี่ยวกับออร่าของเขาอีกต่อไปจิตสำนึกของเขาถูกเปิดออกอย่างเต็มที่ ออร่าสายเลือดของเขาพุ่งออกมาและเครื่องหมายแบรนด์สายเลือดหลักทั้ง9ก็ระเบิดออกมาพร้อมๆกันด้วยพลังปราณที่ร้อนแรงและเลือด ทันใดนั้นทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มสั่นสะเทือน และสวนนรกทั้งหมดก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พลังแห่งโชคในดอกสวรรค์เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ และถูกถังซานดูดเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างแรง สารบรรพบุรุษ ความผันผวนของพลังงานที่หนาแน่นยังคงปกคลุมลานของบรรพบุรุษตามปกติ และผู้คนที่อาศัยอยู่ในลานบรรพบุรุษล้วนเป็นผู้นำระดับสูงของตระกูลที่มีอำนาจใหญ่ การใช้ชีวิตและการเพาะปลูกที่นี่ทำได้ง่ายกว่าโลกภายนอกมากในการปรับปรุงขอบเขตการเพาะปลูกของตนเอง และง่ายกว่ามากที่จะได้รับการสนับสนุนด้านพลังงานมากขึ้น ที่แห่งนี้คือที่ซึ่งโชคจะรุมเร้าที่สุดในทวีปนางฟ้าทั้งหมด ที่นี่โอกาสในการได้รับโอกาสมีมากกว่าโลกภายนอก นี่เป็นสาเหตุที่สัตว์ประหลาดและวิญญาณทั้งหมดต้องการที่จะเป็นขุนนาง และพวกเขาทั้งหมดต้องการมีทรัพยากรเพียงพอที่จะอนุญาตให้ตัวเองเข้าสู่ราชสำนักบรรพบุรุษ ที่นี่ทั้งการเติบโตของความแข็งแกร่งและการยืดอายุอยู่ไกลเกินกว่าโลกภายนอก ในเวลานี้ยังมีผู้คนจำนวนมากกำลังปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ การปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์นอกจากชาวเผ่าจิ้งจอกสวรรค์แล้ว ยังมีคนต่างชาติจำนวนมากที่พวกเขาปีนมาที่นี่เพื่อรับพรแห่งโชค เมื่อคุณสามารถปีนขึ้นไปบนยอดเขาและมาที่วังจิ้งจอกสวรรค์แล้ว ยังมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับของขวัญเป็นหินแห่งโชคชะตา ในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมดจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใจกว้างที่สุด และความน่าจะเป็นที่จะได้รับประโยชน์จากการปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์นั้นสูงกว่าการปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์อื่นๆมากดังนั้นจึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการแสวงบุญของทุกกลุ่มชาติพันธุ์